หลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งต้นมะนาวเสร็จเรียบร้อยแล้วต้นมะนาวจะแตกใบอ่อนแบบนี้ทั้งต้น และวิธีการป้องกันโรคแคงเกอร์โรคใบจุดใบด่างที่จะเกิดกับต้นมะนาวเห็นไหมครับ วิธีป้องกันนะครับไม่ให้ใบอ่อนหรือใบต่อไปของต้นมะนาวนะครับจะเริ่มแก่นะครับป้องกันโรคแคงเกอร์ใบจุดใบด่างแบบนี้ซึ่งจะสร้างความเสียหายให้กับต้นมะนาวและวิธีการป้องกันมดและเพลี้ยที่จะเข้าทำลายต้นพืชนะครับโดยเฉพาะต้นมะนาวนะครับต้นมะนาวก็โดนมดและเพลี้ยเข้าทำลายเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับจะมาแนะนำสูตรวิธีการนะครับป้องกันโรคแคงเกอร์ใบจุดใบด่างที่ต้นมะนาวและวิธีการป้องกันมดและเพลี้ยสำหรับต้นมะนาว สวัสดีครับทุกท่านและที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับในวันนี้นะครับทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับจะมาพูดถึงต้นมะนาวซึ่งเป็นโรคแคงเกอร์ใบจุดใบด่างมดและเพลี้ยเข้าทำลายต้นมะนาวนะครับหลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งต้นมะนาวไปแล้ว และต้นมะนาวนะครับกำลังแตกยอดอ่อน ต่อไปใบของต้นมะนาวนะครับจะเริ่มแก่และเมื่อใบของต้นมะนาวแก่แล้วนะครับ ส่วนมากจะเป็นแบบนี้ทุกท่านสังเกตไหมครับเป็นใบจุดใบด่างและบางครั้งนะครับลูกของต้นมะนาวก็จะเป็นโรคแคงเกอร์เป็นจุดๆนะครับดำๆถ้าเรานะครับจะนำไปขายนะครับสำหรับผลของต้นมะนาวนะครับถ้าเป็นแคงเกอร์นะครับจุดๆนะครับดำๆเนี่ยหรือว่าสีน้ำตาลนะครับ บางครั้งอาจจะขายไม่ได้ราคาแล้วก็ไม่น่ารับประทานด้วยนะครับนี่นะครับผมจะแนะนำนะครับตัวนี้เลยครับหาซื้อได้ง่ายๆนะครับตามร้านการเกษตรทั่วไปหรือถ้าใครทำเป็นนะครับคือน้ำส้มควันไม้นั่นเองกลิ่นของน้ำส้มควันไม้นะครับและสารอีกหลายชนิดรวมทั้งนะครับนะกลิ่นที่ฉุนๆเลยนะครับของน้ำส้มควันไม้เนี่ยนะครับกลิ่นของการเผาไหม้นี่นะครับจะช่วยในการไล่กำจัดมดแมลงเพลี้ยต่างๆนะครับให้ห่างไกลจากต้นพืชและป้องกันนะครับโรคแคงเกอร์ที่ต้นพืชนะครับหรือป้องกันเชื้อราที่ต้นพืชนะครับได้ดีมากโดยเฉพาะต้นมะนาวนะครับวิธีการใช้เราจะใช้ควบคู่กับน้ำเปล่านะครับจำนวนนะครับที่เราจะต้องใช้นะครับในวันนี้ผมแนะนำนะครับ1ฝา ต่อน้ำเปล่านะครับในถังฉีดพ่นนะครับประมาณ 5-10 ลิตรก็ได้ครับแต่วันนี้นะครับผมมีถังนะครับจำนวน2ลิตรผมก็ใส่ลงไปนะครับ ผสมกันลงไปเลยนะครับนี่ กลิ่นโคตรฉุนเลยนะครับ มดแมลงห่างไกลจากต้นพืชแน่นอนนะครับเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาได้เลย นี่ครับเขย่าก่อนนะครับ ก่อนที่จะนำไปใช้นะครับสำหรับต้นมะนาวนะครับ ที่เราปลูกไว้นะครับ เมื่อเราตัดแต่งกิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใบอ่อนๆจะออกมาแบบนี้เห็นไหมครับมดแมลงนะครับ ส่วนมากจะมากัดนะครับใบอ่อนๆเนี่ยของต้นมะนาวเนี่ยนะครับ เสียหายเป็นจำนวนมากเดี๋ยวผมจะพาไปดูตอนท้ายคลิปนะครับนะตัวนี้สำคัญมากนะครับ คือโรคแคงเกอร์นะครับ ซึ่งเกิดจากเชื้อรานะครับ บางชนิดนะครับทำให้ต้นมะนาวเป็นโรคแคงเกอร์นะครับนะใบจุดใบด่างและผลของมะนาวนะครับ บางครั้งนะครับ อาจจะเป็นจุดๆสีดำสีน้ำตาลบ้างนะครับ แล้วสูตรนี้นะครับยังป้องกันมดและเพลี้ยได้ดีมากนะครับ วิธีการฉีดพ่นนะครับ เราจะฉีดพ่นนะครับ ตอนช่วงเย็นถึงพลบค่ำนะครับนะหรือถ้าใครมีเวลานะครับนะฉีดตอนแดดจัดๆก็ดีมากนะครับ และใช้ติดต่อกันนะครับ ทุกๆ 7 วันนะครับ ฉีดพ่นไปต้นมะนาวให้ทั่วต้นเลยนะครับ และคลิปนี้ท่านใดมีข้อสงสัยไม่เข้าใจอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ในใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้เลยครับ และผมว่าทุกท่านนะครับจะได้รับประโยชน์นะครับ จากสูตรในการไล่มดแมลงนะครับกำจัดเพลี้ยและป้องกันโรคแคงเกอร์นะครับ ผมบอกก่อนนะครับนะเราจะต้องใช้ติดต่อกันนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับสำหรับต้นมะนาวนะครับ ที่โดนนะครับแมลงกัดกินใบอ่อนมาดูครับ นี่เห็นไหมครับ กัดกินใบอ่อนเต็มไปหมดเลยไหมครับเนี่ยหายไปหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราใช้น้ำยาสูตรนี้ฉีดพ่นเลยครับ อยู่เป็นประจำและคลิปนี้ก็จบเพียงที่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเลยครับ ดูสิครับนะต้นมะนาวที่เราปลูกไว้นะครับ เมื่อแตกใบอ่อนแล้วนะครับ เราจะต้องป้องกันนะครับ มดและเพลี้ย และยังป้องกันโรคแคงเกอร์โรคใบจุดใบด่างแบบนี้ด้วยครับ